สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงสำหรับคนที่เกิดในเดือนตุลาคมนะคะ ประจำเดือนสิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ การดูดวงนี้เป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ โดยเฉพาะไพ่หมอนิ่มนะ ไม่เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ขอให้คุณรับแต่พลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไป อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้นะตรงนี้นะคะ เป็นการดูดวงในเรื่องการงานการเงินสุขภาพโชคลาภนะคะ หรือไพ่อยากบอกหรือเตือนอะไรก็ขอให้ดึงดูดแต่พลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ หากคุณเข้ามาเห็นในคลิปวิดีโอนี้นะคะอธิษฐานจิตทำสมาธิเอ่ยชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดทุกครั้งและขอให้ดึงดูดแต่พลังงานด้านที่ดีขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนนะคะ แล้วก็ให้ไพ่เล่าเรื่องมาด้วยความแม่นยำนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หมอด้วยเพื่อเป็นค่าครูให้หมอสักนิดนึงนะคะ อธิษฐานจิตทำสมาธิเรียบร้อยหมอขออนุญาตจับไพ่นะ ดึงดูดพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่เข้ามาเลยนะคะสำหรับคนที่เกิดในเดือนตุลาคมนะ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง หรือไพ่อยากบอกหรือเตือนอะไรนะคะ เม้นรับแต่พลังงานด้านที่ดีเนาะเป็นการดูดวงประจำเดือนนะคะอ่ะเม้นรับแต่พลังงานด้านที่ดีไปนะคะ ให้ไพ่เล่าเรื่องนะ เรามาดูกันเลยค่ะ ไพ่อยากจะบอกหรือเตือนอะไรกับคุณบ้างนะคะ เม้นรับแต่พลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่นะอ่ะอธิษฐานจิตเรียบร้อยแล้ว หมอขออนุญาตจับไพ่เลยนะคะ อ่ะโอเค อ่ะหมอต้องบอกเลยในการทำงาน การหาเงินของคุณเนี่ยหามาด้วยความยากลำบากนะคะได้หยาดเหงื่อแรงงานการเหนื่อยทั้งกายทั้งใจ หรือบางทีบางกรณีคนที่เข้ามา เขามาหวังผลประโยชน์จากเราหยิบยืมเรื่องการเงินการทองคุณจะรู้สึกเหนื่อยใจมากนะคะ เพราะทำงานกว่าจะหามาได้แต่ละบาทค่อนข้างจะหยาดเหงื่อแรงงานนะคะ บางคนทุบกระปุกเลยเพื่อลงทุนทำธุรกิจกิจการต่างๆนะคะ หมอมองว่าความขยันครั้งนี้หรือความตั้ง ปฏิฐานของคุณไว้มีโอกาสประสบความสำเร็จสูง หรือคุณมีทีมงานที่อ่า professional หรือว่าเป็นทีมงานที่มีประสบการณ์ก็ได้นะคะ อาจจะเป็นคนที่มีอายุมากกว่าเรา เขาเข้ามาบอกหรือมาสอนในการทำธุรกิจกิจการก็ได้ เพราะคุณอดีตที่ผ่านมาโดนหลอกลวงในเรื่องการงานการเงินแม้กระทั่งเรื่องของความรักความเจ็บปวดเสียใจก็เยอะเช่นกันนะคะ สิ่งที่หมอเห็นหรือว่าผ่านเรื่องราวร้ายๆอุปสรรคปัญหาคนเราเหมือนผ่านแล้วตายทั้งเป็นที่หมอบอกค่ะอ่าฟื้นกลับคืนชีพมานะคะ แล้วว่าคราวนี้คุณตาสว่างมากขึ้นในสิ่งที่คุณทำคุณมองเห็นช่องทางในการทำมาหากินหรือรู้ว่าลู่ทางนี้ควรจะทำอะไร หมอมองว่าคุณฝ่าฟันอุปสรรคตรงนี้ไปได้ คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นธุรกิจกิจการการงานใดๆที่คุณมุ่งหวังหรือตั้งเป้าไว้ หรือแม้กระทั่งมาทำงานเป็นลูกน้องเขาก่อน เพื่อมาดูลู่ทางในอนาคตถ้าเรามีเงินที่จะเก็บอดออมเพื่อไปทำธุรกิจกิจการของเราคุณมีโอกาสประสบความสำเร็จช้าช้าไปแปดช้าช้าแต่มั่นคงนะคะ สิ่งที่หมอบอกในวันนี้สำหรับคนที่เกิดในเดือนตุลาเนี่ยเหนื่อยหน่อยนะคะ เหนื่อยลากเลยที่หมอบอกลากเลือดเลยแต่คุณก็ผ่านไปได้นะคะ เพราะว่าการโดนหักหลังการโดนทิ่มแทงความรู้สึกหรือความเสียใจการที่เขาสอดเสียดให้ร้ายป้ายสีเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินแม้กระทั่งความรักสิ่งที่หมอบอกเนี่ยคุณเป็นคนที่เก่งและแกร่งมากนะคะ เหมือนว่าเป็นแมวเก้าชีวิตอะค่ะ ตายแล้วเกิดใหม่สิ่งที่หมอบอกนะคะเม้นรับแต่พลังงานด้านที่ดีไปทุกวันนี้คุณอาจจะจมปักกับความรู้สึกที่มันเสียใจช้ำใจในอดีตที่ผ่านมาลุกแล้วเดินใหม่ค่ะกลับมาล้างหน้าล้างตาให้ตัวเองนะคะมี passion ในการทำงานมากขึ้นการหาเงินมากขึ้นเพราะหมอมองว่าหลังจากนี้ไปแล้วดวงคุณจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่มันดีขึ้นอดทนอีกนิดนึงนะคะเหมือนเราใกล้จะล่อแร่ล่อแร่ไม่รอดแล้วเดี๋ยวมันจะมีอะไรที่ฉุดให้คุณเข้ามาแล้วมันมีกำลังใจและพลังงานที่ทำให้คุณได้มีสติและปัญญาขึ้นมานะคะหนึ่งในนั้นหมอแนะนำให้คุณสวดมนต์ไหว้พระนะคะปฏิบัติอยู่ที่บ้านบทอิติปิโสก็ได้พระมหาจักรพรรดิก็ได้คุณสวดก่อนนอนหรือก่อนออกมาทำงานก็ได้นะคะสามจบเก้าจบคุณสวดได้เลยเพื่อความเป็นสิริมงคลกับตัวคุณเองแล้วฟ้าหลังฝนจะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณคุณเหมือนมองหาช่องทางการทำมาหากินมันไม่เจอไม่ตรงจุดสักทีแต่หลังจากนี้ไปนะคะดวงชะตาคุณจะพลิกชีวิตขอให้คุณประสบความสำเร็จหยิบจับอะไรก็ขอให้เป็นเงินเป็นทองมีหน้าที่การศึกษาการเล่าเรียนที่ประสบความสำเร็จใครที่เคยดูถูกดูแคลนไว้ป้าข้างบ้านลุงข้างบ้านแม้กระทั่งพี่น้องเราเองที่เขาไม่ชอบคอชอบใจเราคุณจะเอาชนะ ขี้ปากคนด้วยการอดทนความขยันขันแข็งของคุณจะนำพาให้คุณประสบความสำเร็จนะคะในอนาคตที่คุณมุ่งหวังนะคะหมอเป็นกำลังใจให้ในวันนี้ คุณอาจจะยังท้อยังหาหนทางไม่เจอแต่หมอเชื่อเหลือเกินว่าถ้าเกิดคุณมีสติคุณรู้จักหาลู่ทางในการทำมาหากินคุณจะมีเขาเรียกอะไรคุณอาจจะเป็นเศรษฐีนีในอนาคตหรือเป็นเจ้าของธุรกิจได้โดยไม่ยากนะคะสิ่งที่หมอบอกเนาะลองผิดลองถูกมันไม่มีคำว่าเสียหายแต่ขอให้คุณเริ่มต้นใหม่ได้ทุกวันพอนะคะสิ่งที่หมอกำลังจะบอกและเป็นกำลังใจให้มาดูในด้านของโชคลาภสิ่งที่หมอบอกนะคะไปหวังผลประโยชน์โชคลาภจากคนอื่นไม่ได้เราต้องหวังพึ่งพาสองมือสองเท้าหนึ่งสมองตัวเราเองและมันมีโอกาสที่เกิดว่าคนที่เสียชีวิตไปหรือว่าญาติพี่น้องเนี่ยมาให้โชคเราก็ได้ในด้านความฝันหรือว่าอยู่ดีๆครึ่งหลับครึ่งตื่นเขามาบอกเลขเราก็ได้สิ่งที่หมอบอกจะเป็นลักษณะประมาณนั้นแต่หนึ่งในนั้นหมออยากให้คุณปฏิบัติสวดมนต์ไหว้พระทำบุญทำทานใส่บาตรให้เขาก่อนนะคะแล้วก็อธิษฐานขอพรในด้านที่ดีๆบางทีพ่อแม่บรรพบุรุษเราที่เขาเสียไปเขายังรักยังห่วงเราอยู่เขาอาจจะตามดูความเคลื่อนไหวคุณอยู่ชีวิตคุณเป็นยังไงบ้างแล้วบางทีอาจจะไปบ่นหน้ากระจกให้เขาฟังเนี้ยเขารับรู้เนี้ยค่ะสิ่งที่หมอบอกเนาะเป็นรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปเดี๋ยวคุณกำลังจะมีทางออกชีวิตในรูปแบบที่มันดีขึ้นแล้วก็ให้ระวังในด้านสุขภาพนะคะก็คือของมีคมทุกชนิดนะคะหรือว่าการทำงานอะไรที่อยู่กลางแจ้งมากเกินไปอาจจะเป็นลมวูบหมดสติได้ให้ระวังไว้นิดนึงตรงนี้นะคะแล้วก็ให้ระวังสัตว์สิ่งมีชีวิตอีกอย่างหนึ่งสิ่งที่หมอเตือนเพราะว่าช่วงนี้เป็นหน้าฝนเนาะต้องระวังไปใครที่ทำงานเกี่ยวกับด้านเกษตรกรก็ต้องระวังไว้นิดนึงนะคะป่ารกหญ้ารกเนาะสิ่งที่หมอบอกค่ะเม้นรับแต่พลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปนะคะสิ่งที่หมอเตือนก็มีประมาณแค่นี้นะคะหมอนิ่มเป็นกำลังใจคุณนะคะขอให้คุณฟันฝ่าอุปสรรคไปได้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานหยิบจับอะไรก็ขอให้เป็นเงินทองนะคะมีแต่เงินก้อนเข้ามาให้มีความขยันอดทนนะคะมีสติปัญญาด้วยตัวเองแล้วก็คุณจะเอาชนะขี้ปากหรือคำพูดชาวบ้านที่ดูถูกคุณได้ด้วยลำแข้งของคุณเองนะคะถ้าวันหนึ่งเรารวยขึ้น เราก็จะเป็นคนที่งัวไม่ลืมตีนเหมือนที่หมอบอกค่ะ คุณเป็นยังไงเป็นอย่างนั้นนะคะ ต่อให้วันนี้จะรวยหรือจนคุณก็ยังเป็นนิสัยเหมือนเดิมสิ่งที่หมอบอกนะคะเน้นรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปนะคะ ขยันอดทนนะคะ ฟ้าหลังฝนย่อมสวยงามเสมอหมอเป็นกำลังใจให้ เพราะว่าคุณก็เป็นคนที่มัธยัสถ์คนหนึ่งที่หมอเห็นนะคะ แต่บางทีมันอาจจะเป็นติดภาระหนี้สินด้วยการที่เราต้องไปช่วยเหลือจุนเจือคนในครอบครัวก็ได้ไม่เป็นไรค่ะ สิ่งที่คุณทำมันกำลังจะมีสิ่งที่ดีๆบังเกิดขึ้นหมอเป็นกำลังใจให้นะคะอ่าหมออนุโมทนาบุญด้วยขอให้บุญรักษานะคะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จสมปรารถนาหยิบจับเงินล้านเงินแสนปลดภาระหนี้สินให้เป็นเศรษฐีนีร่ำรวยทุกคนนะคะ ธุรกิจกิจการขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ